สวัสดีจากสยามร้อนสยามสแควร์ครับร้อนไหมก็ร้อนจริงนะโอเคครับนี่คือ GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่าครับ วันนี้นะครับภาพที่คุณกำลังจะได้เห็นเสียงที่คุณกำลังจะได้ยินวิดีโอที่คุณรับชมอยู่ตรงนี้นะครับผมถ่ายด้วย Canon PowerShot V สิบ กล้องสำหรับถ่าย Vlog ส่วนตัว ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้ ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยหลักๆเลยอ่ะคือมันก็จะต้องมีคำถามว่าเอ้ย เรามีโทรศัพท์มือถือใช้ถ่ายอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะแล้วทำไมเราจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น กว่าบาทเพื่อซื้อกล้องตัวนี้มาใช้ถ่ายเวลาเราแบบไปเที่ยวหรือเวลาเราอยากทำ Content กันอย่างเงี้ยครับเทปนี้มีคำตอบนะครับผมสามัญสุดเลยเราถ่ายวิดีโอได้อ่าเนี่ยถ่ายวิดีโออยู่แต่ถ้ามันเป็นกล้องเพื่อถ่าย Vlog เนี่ยมันก็ต้องสะดวกกว่ามือถือใช่ไหมครับเพราะว่าขณะที่ผมกำลังถ่ายวิดีโอนี้อยู่นั้นผมสามารถทำอย่างนี้ได้ครับผมแค่พลิกจอออก แล้วผมก็หันหน้ากล้องมาอ่ากลับมาแล้วครับนี่คือผมเองครับใช่ครับข้อนี้เป็นจุดแรกที่ผมมองเลยว่าเฮ้ยมันสะดวกกว่าการใช้โทรศัพท์มือถือปกติรวมถึงเสียงที่ได้ยินอยู่เนี่ยเป็นเสียงที่ผมไม่ได้ใช้ไมค์อะไรพิเศษก็คือเป็นไมค์ของตัวเครื่องอัดเข้าไปเลยนะครับผม อ่าครับนี่ก็คือฟังก์ชันที่สองที่ผมมองว่ากล้องเจ้า PowerShot V สิบ เนี่ยเหนือกว่าการใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับก็คือขนาดเนี้ยเห็นไหมครับผมไม่ได้ถือกล้องอยู่ แล้วผมอยู่ข้างนอกด้วยแล้ว ผมเอากล้องเนี้ยวางยังไงอะกล้องตัวนี้นะครับ เขามีขาตั้งของตัวเอง พอจอมันพับเห็นตัวเองได้ มีโฟกัสอะไรพวกเนี้ยที่แบบเหมาะกับการถ่าย Vlog แล้วเนี่ยแล้วยังมีขาตั้งที่แข็งแรงและยืนได้เองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแปลว่าเวลาเราเราสามารถประยุกต์ได้หลายงานมากเช่นถ้าเราจะบรรยายอะไรบางอย่างถ้าเราจะทำกับข้าวถ้าเราจะโชว์ของกินถ้าเราจะขายของหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถใช้กล้องตัวนี้ในการตั้งอัด เอ๊นี่เข้ามาอยู่ในห้องแอร์ดีกว่าเพราะว่าผมว่าที่เห็นก่อนหน้าผมน่าจะเหงื่อไหลเป็นน้ำตกนะครับไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับผมก็ ผมเดินอยู่ครับใน สภาพแสงแบบเป็น หลอดไฟมาตรฐานก็ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ตั้งค่ากล้องอะไรเป็นพิเศษนอกจากใช้ความละเอียด โฟร์ เค นะครับแล้วก็ น่าจะนิ่งนะเออเพราะผมดูโฟกัสเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ยครับเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมทริปทั้งนั้นเลยครับอ่านั่นครับเขาโบกมือให้ผมแล้วครับดีมากเลยครับผมขอบคุณที่ช่วยกันทำมาหากินนะครับ อ่าครับนี่กำลังทดสอบโหมดแบบกันสั่นนะครับก็เป็นหลักการเดียวกันครับก็คือถ้าผมเปิดโหมดกันสั่นเนี่ย ก็จะใช้วิธีการ crop frame ออกนิดนึงฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าตอนนี้หน้าผมอะครับจะค่อนข้างไกลมากถ้าผมอยากให้มันได้เฟรมเดิมผมก็ลองยืดออกไปนิดนึงเพื่อให้มันแบบได้ นี่เป็นกันสั่นของตัวกล้อง วี สิบ นะครับว่าเวลาผมเดิน ผมโดดนิดนึงอ่ะ ปุ๊บปุ๊บโอ้โหน่เดินมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะบอกว่า โหร้านชาร้านนี้นะครับโรสทีก็ สุดยอดมาก อร่อยจริง คือแบบว่า จะพูดไงเดียทั้งผมทั้งแฟนคือ เรายกให้เป็นชา ตอนนี้นะครับ ก็ทางทีมงานของ Canon เนี่ยเขาบอกว่า เขามีฟิลเตอร์ในกล้องให้ใช้งานได้เลย ซึ่งโจทย์วันนี้นะครับก็คือด้านหลังผมเนี่ยครับก็คือ Lido นะครับ ซึ่งเป็น Lido เวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ ดูจากโฆษณาเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามทำให้เก่าเสมือนว่าเป็น Lido เก่านะครับผม ซึ่งนี่ก็คือฟิลเตอร์แบบ sepia ที่มากับกล้องเลยนะครับ ก็ อืม น่าใช้ได้นะครับ เนี่ยโอ้ ฮัลโหล โอเค น่าเห็นไหมเนี่ยเนี่ยข้างๆ สุดยอดมากเขา ทีมนี้นี่แบบให้ความร่วมมือในการทำหากินดีมากเลยครับผมเอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันต่อไปของ Canon วี สิบ ที่ผมว่ามันดีกว่าการพกมือถือมาใช้งานนั่นแหละครับผมไปดูกันต่อครับผม อ่ะ ครับนี่ก็คือ โหมด digital zoom ของเขานะครับ อันนี้เป็นซูมแบบ สามเอ็กซ์ นะครับ ผมยืนอยู่ระยะตรงเนี้ยก็คืออ่าหน้าสยามเซ็นเตอร์ส่องไปที่ Lido ที่เห็นนั่นนะครับผมก็ เอ่อชัดไหม ผมดูจากจอเล็กอันนี้ผมว่าก็ก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่จุดนี้อาจจะเป็นจุดเดียวที่ผมว่าอาจจะทำได้ไม่เท่ากล้องมือถือยุคใหม่อ่าที่มี optical zoom ที่ สองถึงห้า เท่าไปแล้วนะครับอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปลองฟังก์ชันอื่นกันต่อดีกว่าครับ ไหนๆเห็นแฟ้มแล้วก็หลายๆสีเนี่ยเราก็ควรลองดูใช่ไหมครับว่ากล้องสามารถเก็บ สีออกมาเนี่ยได้ ตรงไหมอ่าแดงส้มเหลืองเขียว ฟ้าน้ำเงินเอ่อม่วงน้ำเงินอะไรประมาณนี้ครับผม อ่าลองตัดสินกันดูนะครับ อ่ามาอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ เอ่อโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมเป็นคน anti ฟังก์ชันนี้เป็นพิเศษนะครับ แต่ผมเชื่อว่านี่คือฟังก์ชันที่มหาชนส่วนใหญ่ชอบที่สุดนั่นก็คือ ฟังก์ชันหน้าเนียนครับ คือผมก็เป็นคนขาวอยู่แล้วอะครับ แล้วก็คิดว่าหน้าผมก็เบ้าหน้าก็ไม่ได้เลวประมาณนึงอยู่แล้วครับ หน้าเหมือนไส้อ่าโอเคครับ ก็ลองเดี๋ยวผมจะถ่าย สักเสาร์นี้แล้วกันอ่า แล้วลองเทียบกันนะครับว่าอันนี้คือเป็นแบบเปิด Beauty Mode นะครับ เดี๋ยวผมจะให้วิดีโอถัดไปเป็นแบบไม่เปิด Beauty Mode ว่ามันต่างกันยังไงครับผม นี่คือวิดีโอเปิด Beauty Mode นะครับ อ่าซ้ายทีขวาทีอ่าโอเคครับ วิดีโอไม่ Beauty Mode ไป อ่าครับ อันนี้เป็นวิดีโอแบบปกติที่ไม่ Beauty Mode นะครับผมอ่าดูซ้ายทีขวาทีนะครับผมเห็นไหมกับคือกับหลาย ๆ คนผมว่าก็อาจจะต้องใช้นะครับ แต่ว่า ผมมั่นใจว่าหน้าตาอย่างผมอ่ะไม่ต้องใช้ครับ หน้าหมั่นไส้ที่สุดเลยเนี่ย เนี่ยครับชีวิตเวลาเรามาทำงานนะครับ เบื้องหลังของการถ่ายภาพหมู่นะครับ ทุกคนจะเห็นภาพหมู่นะครับผมแต่ว่ากว่าจะเป็นภาพหมู่ที่เราชอบเห็นกันตามข่าวนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีคนคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าเรา แล้วก็กำลังถ่ายรูปเราอยู่นะครับผมนะครับ แล้วเขาก็จะนับหนึ่งสองสามอย่างนั้นนะครับ นะครับ แล้วเขาก็จะให้เราเฮ่บ้างนะครับผม บางทีนะครับ แล้วก็เขาจะให้เรากดไลค์นะครับผม เนี่ยฮะเบื้องหลังว่าแบบเวลาเขาถ่ายรูปหมู่ ที่เราเห็นเห็นกันตามในโซเชียลเนี่ยมันเขาถ่ายกันยังไงเนี่ยครับอ่าครับ ก็หลังจากที่ไปผจญร้อนกับสยามมาประมาณหนึ่งซึ่งแดดผมว่าน่าจะมีแบบ สามสิบเจ็ด ขึ้นนะครับ ก็ โอเค มาสรุปอย่างนี้ดีกว่านะครับ หลังจากได้ลองเจ้า PowerShot V สิบ กันไปเนี่ย ผม เอาจุดที่ผมชอบ จุดที่ผมชอบคือมันพกง่ายจริง มันเหมาะมากกับการที่เราไปเที่ยวแล้วเราแบบเฮ้ยมือถือเราก็อยากเล่น แต่ถ่ายเราก็อยากถ่าย กล้องตัวนี้สามารถทำหน้าที่แทนมือถือเครื่องนั้นเราได้ ถึงหลาย ๆ ระยะอาจจะไม่ได้สวย หรืออาจจะไม่ได้เท่ามือถือตัวท็อปเป็นพิเศษ แต่อย่างน้อยทำได้เกือบครอบคลุมมากเลยครับ รวมถึงด้วยระยะของเลนส์ต่าง ๆ เนี่ย ภาพที่ออกมาผมว่าถ่ายให้เหมือนโทรศัพท์มือถือทำได้ดีเลยครับ ตัวกล้องมีน้ำหนักเบาพกง่ายจริงครับ คือแค่เราเหลือกระเป๋ากางเกงไว้สักข้างหนึ่งอ่ะ เราก็สามารถพกกล้องนี้คู่กับโทรศัพท์มือถือของเราไปใช้งานได้ทันทีครับผม ส่วนเอ่อตอนนี้ที่ผมอัดเนี่ยผมไม่รู้ว่าไมโครโฟนเนี่ยคมชัดหรือเปล่าแต่ น่าจะได้นะ เอาเป็นว่าด้วยการที่เขามีไมค์สองตัวอย่างเงี้ยก็สามารถใช้เป็นกล้องตัวเดียวถ่ายจบได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ในขณะเดียวกันพวกโหมดที่เป็นพวกกันสั่นอ่ามีโหมดหน่วงเวลา มีเอ่อฟิลเตอร์ต่างๆ รวมถึง beauty mode อะไรพวกเนี้ย ก็ค่อนข้างครบเครื่องในแบบของกล้องที่ไว้สำหรับถ่ายวิดีโอแบบ vlog หรือว่าขายของหรือว่าเป็นเฉพาะตัวเนี่ยครับผม แล้วก็อีกอย่างที่ผมว่า เป็นความสามารถที่อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไร แต่มันจำเป็นจริง ๆ ว่ากล้องที่เอามาเพื่อใช้ถ่ายตัวเองหรือถ่ายวีวิดีโอ vlog หรือว่า เพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยต้องทำได้คือการโฟกัส หรือว่าการสลับ สภาพแสงต่างๆเนี่ยผมถือว่า วี สิบ เนี่ยโดยเบื้องต้นเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็สำหรับเจ้า Canon V PowerShot V สิบ เนี่ยราคาขายที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมก็มี สอง สีให้เลือกคือเป็นสีดำล้วนกับสีดำที่เป็นคาดเงินที่ด้านบนนะครับผม อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจ้า วี สิบ เนี่ยจะได้มาลองใช้งานแบบจริง ๆ จังๆ เร็วๆนี้ ซึ่งก็น่าจะได้ไปโผล่ทั้งใน GadGuan แล้วก็รายการอร่อยมักง่ายนะครับ ยังไงก็ ขอจบ GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่า PowerShot V สิบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางด้วยนะครับ YouTube BillionBrain และทุกชื่อในชื่อของ GadGuan ครับผม พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ